พี่พุฒเขาถามว่าเรื่องนี้เป็นยังไง
อะไรยังไง
เป็นมายังไงถึงมารวมเป็นซีรีส์ U-Prince
มันเป็นซีรีส์ของสำนักพิมพ์แจ่มใสครับที่เป็นหนังสือขายดีมากครับ แล้วก็เป็น สิบสอง เรื่องที่ตัวละครแต่ละเรื่องแล้วก็มันมันแตกต่างกันนะครับ อย่างของผมก็จะเป็น Handsome Cowboy สิบทิศพริกแกงของตอนอื่นๆก็จะมีความแตกต่างกันไป
ค่ะเป็นคณะของมหาลัยค่ะ
เป็นคณะของมหาลัยไอยู
ที่มี
ซี เอ
ใช่ค่ะสิบสองคณะนะคะ
อ่า
ก็จะมีทั้งหมด
ครับ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ คนค่ะ สิบสองคู่ด้วยกัน อ้าว ถามถึงเรื่องราวในแต่ละคณะค่ะ เกิดอะไรขึ้นยังไงบ้าง
อืมเอาคณะใครก่อนดีครับ คณะ
ให้เป็นตัวแทนพูดก็ได้ค่ะ เป็นตัวแทน
อ๋อ ถ้าอย่างของผมก็เป็นคณะเกษตร อันนี้คณะอะไรนะครับ รัฐศาสตร์ครับ รัฐศาสตร์ นิเทศศาสตร์ นิเทศศาสตร์
มนุษย์ครับมนุษย์
มนุษย์
ใช่ค่ะ
คือแต่ละคณะมันก็จะมีเรื่อง
เรื่องราว
เรื่องราวของมันแตกต่างกันไป นางเอกเพี้ยนบ้าง พระเอกเป็นแบบนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เอาเป็นว่ารอติดตามดีกว่า เพราะว่ามัน สิบสอง เรื่องเล่าไปมันแบบคงต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงแน่ๆนะครับผมครับ
ก็เริ่มตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภานี้จนถึงเมษาปีหน้าเลยค่ะ ใช่
ครับผมดูกันข้ามปีเลยครับทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับ แล้วก็เรื่องแรกที่จะเปิดประเดิมก็จะเริ่มต้น ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ครับ วันอาทิตย์ สองทุ่มครับ
คู่จิ้นพี่ฝนกับ
ค่ะ
ไว้ละกันพี่ฝนกับไว้มีแบบว่ากระแสเขาบอกว่ากระแสคู่จิ้นเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ถามว่าอะไรนะคะ ค่ะ ค่ะ ก็มีการเอ่อปล่อยพวก teaser แล้วก็โปสเตอร์เล็กๆน้อยๆไปนะคะ ก็มีกระแสตอบรับที่ดีเนาะเพราะว่าเหมือนแบบแฟนคลับของกับเอ่อกัปตันกับไว้ก็เยอะอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้แบบมีคนมาชอบเราเพิ่มขึ้นด้วย
คู่ของกัปตันเป็นน้องพลอยชมพูนะคะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมงานกัน
ครับผม ก็รู้สึกดีใจที่แบบได้มาคู่กับน้องรวมถึงพี่ๆน้องๆทุกคนเลยไม่รู้มีน้องหรือเปล่านะเพราะผมก็น่าจะเด็กสุดนะคู่เราก็แบบ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะน่าจะเป็นอย่างนั้น
ก็ใช่ฮะก็ต้องขอขอบคุณ จี เอ็ม เอ็ม ที่ จี เอ็ม เอ็ม นะครับผมที่แบบเลือกพวกเราทั้ง ยี่สิบสี่ คนมาร่วมงานในครั้งนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะ ดึ๊บ
อ่ะให้ด้วยด้วย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็ฝาก ซี U-Prince Series ด้วยนะคะ ก็ พวกเราก็ตั้งใจทำงานกันทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จไปสามเรื่องแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกคนด้วยค่ะ พี่ฮั่นคะ
ครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามนะฮะเพราะว่าทุกๆเรื่องมันเชื่อมโยงกันครับผมรับรองว่าฟินเต็มที่แน่นอนครับ